วันนี้นะครับ มาเก็บลูกยอนะครับ ไปตำกัน นะครับ ได้มา อันนี้นะครับคนเก็บลูกยอนะครับ ไปตำกัน
ได้จ้า เป็นไงบ้าง
กล้วยตานีครับที่เขาใช้ตำนะครับ
<laughs> ไม่เอาหน้าพี่เหม็นนะ
ก็จะเป็นตำกล้วยนะครับตำกล้วยดิบ ที่ใช้กล้วยตานีนะ อันนี้ครับทุกคน ลูกยอนะครับ ตำเอามาตำลูกยอครับ นี่คือลูกยอตำทั้งลูกตำทั้งเปลือกเลย อันนี้คือตำกล้วยดิบนะครับตำกล้วยดิบกล้วยตานีดิบ รีวิวตำลูกยอนะครับ รสชาติมันจะฉุนๆ แข็งๆ ฉุนมากเลยฉุน แปลกๆ <laughs> เพราะว่าไม่เคยกิน ครับทุกคนอันนี้คือตำกล้วยดิบนะครับ ใช้กล้วยตานี จะรีวิวรสชาตินะครับ รสชาติมันฝาดๆ เอ้ยตำทั้งเปลือกเลยทั้งลูกเลย ฝาดมากเลย จืดมากเลยคุณผู้ชม